กลับมาชมรายการเจาะใจกันนะครับกับภารกิจของคุณอ้นกับคุณ rtuitui นะครับก่อนที่ได้ชมต้องเรียนท่านผู้ชมว่าที่เธอสองคนยอมลำบากลำบนอดทนทุกอย่างนั้นไม่ใช่เพื่อตัวเองนะครับแต่เพื่อมูลนิธิคนหูหนวกนะครับ
ครับ
เงินที่จะได้จากการโหวตถ้าคนโหวตให้คู่นี้มากที่สุดก็จะมีถึง2 ล้านบาทที่จะบริจาคให้กับมูลนิธินี้นะครับเสียงผู้คนที่เรารู้จักหลังจากออกอากาศเป็นยังไงบ้างไปไหนมาไหนเจอใครถามถึงไหมครับ
มากมายเลยค่ะแต่ก่อนไปเดินเล่นอย่างเงี้ยเขาก็จะแค่จำได้แต่ว่าไม่กล้าเข้ามาทักอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มีหัวเรื่องมั้งเนาะ
แต่ว่า ใช่แต่ว่าพอตั้งแต่เจาะใจออกอากาศไปวันรุ่งขึ้นเลยค่ะตั้งแต่เดินออกจากบ้านไปคนก็ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเป็นยังไงอุ้ยสงสารจังเลยเราก็ลืมไปว่า อ้นไปทำอะไรมาคะก็นี่ไปขี่จักรยานโอ้เหนื่อยมากเลย
เริ่มแล้วเลย
เหนื่อยขอบคุณนะคะคุณพี่อย่างเงี้ยค่ะเขาคนมาถามไถ่
คือเราออกอากาศไปเนี่ยคือเราขี่เสร็จไปแล้วไง
ใช่เราลืมความเหนื่อยนั้นไปแล้วไงคะแต่คนก็จะมาถามเยอะมากคนโทรหาแม่เยอะมากแม่ดีใจที่ได้เป็นแม่ดาราก็มวลวันนั้นเอง
แต่อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
แม่บอก
อ่าฮะ
ถูกค่ะ
rtuitui ล่ะคะ
คุณแม่นี่ร้องไห้เลยค่ะคุณแม่ดูแต่ว่าคุณแม่ก็ไม่ได้บอกว่าร้องในวันแรกคุณแม่บอกโอ้ยดูแล้วโอ้โหทำได้ยังไงเก่งจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันหลังๆว่าโอ้โหดูแล้วร้องไห้เลยสงสาร เพราะว่า
ใช่
rtuitui เนี่ยเกิดมาเหมือนมนุษย์ทุพพลภาพถาวรตั้งแต่เด็ก คือไม่ทำอะไรไม่หยิบจับอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แต่นี่ร่างกายปกติใช่ไหม
ร่างกายปกติแต่นอนอย่างเงี้ยก็แบบ
นิสัยอย่างเดียว
ช่วยเอาใช่ค่ะค่ะใช่นิดนึง
แก
ไม่
อย่าไปจับจ้วงแซ่
ก็
ซอสอย่าหึงนะ
นิสัยไม่ ตอน
ซอส แต่ว่าพี่หนูเขาพูดสุขใจมากอะ
อ๋อโอเค
ถูกใจ
จ้า
จ้ะก็
แม่ร้องไห้เพราะ
เพราะว่าเราแม่เขาเห็นว่าเราขี้เกียจมากมาโดยตลอดนะคะพอเห็นไปทำขนาดนั้นแล้วหน้าย้วยคือมัน
อ่า
control
ไม่มันย้วยอยู่
กล้ามเนื้อไม่ได้
มันย้วยอยู่แล้วหรือเปล่า
บางทีเราอย่างเงี้ยอย่างนี้เรายังมีได้แต่ว่าชั่วโมงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแม่ถึงกับหลั่งน้ำตาเลยค่ะค่ะแล้วคุณแม่ถามว่าทำประกันไว้ชื่อคุณแม่หรือเปล่า
แม่เลยสงสาร
<laughs> ก็บอกพอบอกว่าไม่ได้ทำคุณแม่ร้องไห้หนักเลยค่ะ
สำหรับสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นตอนที่ 1 กับเรื่องราวในวันที่ 1 กับวันที่ 2 ถ้ายังจะพอจำเหตุการณ์ได้คือในวันคืนของวันที่
ครับ
2 คุณอ้นกับคุณ rtuitui ยังหาสถานที่พักไม่ได้ คุณอ้นและคุณ rtuitui จะหาสถานที่พักได้หรือไม่เราไปชมภาพพร้อมๆกันครับ
ไม่รู้จะไปไหนอะมันปิดหมดเลยอะ นี่ไงรถตำรวจป่ะ
ใช่เหรอ
นี่ไง police
แท็กซี่หรือเปล่า
police
มานี่แล้วช่วยหน่อย
Please I need help.
เดี๋ยวเขามาพี่ตุ๋ยเดี๋ยวเขาแหกมาให้น่าจะนะแต่เขาจอดเงี้ยเนาะ Help me หน่อยสิอย่าไปนะอย่ามา
Okay.
Excuse me, we are from Thailand and cycling the bicycle from Kuala Lumpur to Singapore, and then now we have no place to stay.
No place to stay tonight.
Can you help us?
Yeah.
Full house.
Well, we have no money. We have no money too.
You no money, I no money.
Yeah. But can I have somebody house?
You know somebody? And your place cannot?
ไปที่โรงพักดีไหมวะ
Can we go to police station?
Can we go?
We can stay at police station.
Can we stay along the night?
ไม่ได้ก็คุกก็สิ Thank you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Down, and I do appreciate you being round. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me, help me, help me.
Excuse me. Excuse me. We come from Thailand and then cycling the bicycle for charity.
Excuse me. Cycling from Kuala Lumpur to Singapore.
And then now we have no place to stay.
Okay.
Can you?
You are not here.
Oh,
We are.
I have no money. Can you pay for it?
ขอบคุณค่ะ We'll go to look. Wow. Thank you.
หมายความว่าเขานั่งอยู่ในร้านแล้วคุณไปขอให้เขาช่วยแล้วเขาเลยพาคุณออกมา
แล้วเขาก็ช่วยด้วยค่ะ
เขาไปหาที่พักให้เลยค่ะ
สองคนนี้ครับ
ค่ะ
พาไป
ผู้หญิงกับผู้ชายสองคน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
พาไปโรงแรมอะค่ะ
ถึงกับ4โรงแรมเลยค่ะ
ทำไมถึงต้องไปสี่โรงแรมครับ
มันเต็มค่ะห้องเต็มค่ะ
ตรุษจีนนะ มีเงินก็พักไม่ได้เนาะ
โรงแรมนี้ขึ้นบันไดวะ
เงินก็ช่วยอะไรไม่ได้
เอ้าไปบน
ไปโกรธเขาอีก
โรงแรมก็ขึ้นบันไดก็ผิด
โอ้เมื่อยมากแล้วไงพี่ดู เมานินทา
ต้องโรงแรมอยู่กับพื้น
โรงแรมนี้ก็คือต้องขึ้นลง
อ๋อ
นี่เขาจะให้เงินแล้ว
เพราะเดี๋ยวเขาจะเหนื่อยเปล่าเอา
เอาไปได้เอาเลยไอ้นี่ไม่ไหวแล้ว
อ๋อคือเขาขี้เกียจแล้วก็คือจะให้เงินไปหา
คือมันไม่มีที่แล้วให้
เนี่ย
4 ที่แล้วมาต่อ
แบบ ให้ตังค์หายแล้วก็เอาสุดท้ายก็พาไปอีกนะ
เขาบอกโรงแรมนี้ไม่ค่อยดีฮะ
น่าไอ้น่ากลัว
เขาก็อยากหาให้อะไรอย่างเงี้ย
ดูสิคะตั้งหลายโรงแรม
ไม่อะไรแล้วหมดทุกอย่าง
อันนี้แย่สุดแล้วเขาไม่ค่อยอยากให้เราพักที่นี่หรอกค่ะ
อันนี้คือโรงแรมเหรอครับไม่ใช่ร้านชำเหรอ
โรงแรมค่ะ
Take a rest on the way.
โอ้รันค่ะ and the gang
ใครก็ไม่รู้
มาเฟียมาเฟีย
Local, you are local.
No, I'm local. And
Yeah, they come from outside.
Yeah.
Okay, I just helping that. Carnival, Carnival. Have you been to Carnival Hotel?
Carnival.
Carnival Hotel?
Carnival จำไม่ได้อะ
Just nearby. Why not go to
Is near?
Yes. Very
Yeah.
You want to go? Okay, you are foreigner.
Okay, I follow you.
I'm the here.
Okay.
Any policeman, all I know.
Okay, never mind. Not enough anything. You don't have any contact number.
Hey, okay, your telephone number. นี่คนเดียว200 ริงกิต ตอนแรกกะว่าจะหาคนละ10 200ค่ะ
ประมาณกี่บาทนะ 3,000 กว่าบาท
2,000 2,200
ตอนนี้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องตามลุงกำนันนะไป
ซึ่งไม่รู้จะไปไหน ซึ่งเดินจะไม่ไหวแล้ววิ่งสี่โรงแรมแล้ว
วันนี้แย่มากตั้งแต่ตอนเจอตำรวจแล้ว ไม่คิดว่าหลังตำรวจจะฟ้าหลังฝนจะงามตาอย่างนี้
กลัวมากเลยพูดจริงๆนะความรู้สึก
พูดจริงๆแย่มากแล้ว แล้วก็
จะร้องไห้ละ
อยากกลับบ้านแล้ว แต่ตอนนี้มีกำลังใจแล้ว
ไม่
แบบเมื่อกี้โอ้ย
แต่ตอนนี้
เงี้ยตอนนี้มีความสุขมากแล้วอยากหอมอ่ะอ
เหม็นจักแร้เพื่อนมาก
ยากมีแฟนแบบที่แบบหอมตลอดเวลา
จะช่วยฝรั่งทุกคนเลยที่ไปเมืองไทยแล้วก็ถึงจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แต่จะช่วยเพราะว่าเข้าใจความรู้สึกแล้ว ต่างบ้านต่างเมืองเนาะแล้วแบบ โอ้โห ร้องไห้ดีกว่า
แล้วถ้าเกิดว่าเราถึงเมืองใดเมืองหนึ่งแล้ว อย่าคิดว่ามันจะถึงอีกเมืองหนึ่งโดยง่าย มันไกลมาก มันไกลมากมากในแผนที่มันดูใกล้แต่มันไกลมาก และในช่วงเทศกาลอย่างเงี้ย เงินไม่มีความหมายสำหรับการได้ที่นอนดีเลย เราจากนี้ใครมานอนที่บ้านเราเราก็จะให้นอน แม้ว่าน้องคุณหนูคนนั้นจะให้เงินเรามาตั้งเยอะตั้งแยะ แต่เมื่อตะกี้เรายังหาห้องไม่ได้เลย
เขาน่ารักมากน้ำใจงามมากคุณพ่อคุณแม่สอนมา
เดินเดินตั้งสี่ hotel
ตกลง200 ริงกิตพอค่าโรงแรมไหมครับ
เหลือค่ะ
เหลือเอาไว้จมไม่ลงอีกวันถัดไปได้อีก
ไม่ถึงด้วย
วันถัดไปนอนได้อีก
เดี๋ยว โรงแรมประมาณเท่าไหร่ครับคืนอย่างที่ไปพักคืนนึงประมาณ
100 บาทเอ้ย100 ริงกิตค่ะ
100 ริงกิตเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะฮะ200 ริงกิต
2,200 ค่ะ
2,200ค่ะโดยประมาณ
โอ้เขาใจดีมากนะ
รู้สึก ผมแปลกใจคือไม่ได้รู้จักอะไรกันมาก่อนอยู่ดีๆมีผู้หญิงสองคนเดินเข้ามาในร้าน
แล้วบอกว่าไม่มีที่ไป
ไม่มีที่พัก
พาหาโรงแรม
แล้วอยู่ดีเขาพาหาโรงแรมตั้ง 4-5 โรงแรมไม่ได้แถมให้เงินอีก
ให้เบอร์โทรศัพท์ให้เงิน
เราให้เบอร์โทรศัพท์ไว้อีกให้ทุกอย่างแล้วคือเราฟันธงไปว่าเขารวยเพราะว่าอ้นแอบไปเหลือบในนั้นแบงค์เยอะแน่นมาก
แบงค์ที่ให้เรามีให้มีจะให้เราอีกตั้งเยอะแยะจริงเลยค่ะ
เยอะมาก เขารวยเขาแบบเขาพอมีพอที่จะช่วยเหลือเราแล้วก็น้ำใจงามมาก
แล้วก็น้ำใจงามด้วยค่ะ
สรุปได้ง่ายๆว่าวันที่สองก็หาที่พักจนได้แต่อาจจะดึกหน่อยกว่าจะได้นอนก็ตี 2กว่า
หนูขอเล่านิดนึงได้ไหม
เชิญครับ
แล้วคันนี้ในโรงแรมอ่ะเราก็ไม่รู้ว่า <laughs> คือพี่ตุ๋ยอ่ะเป็นคนกลัวผีไงคะแล้วตรงเขาเรียกว่าอะไรนะคะนักเรียน
นักเรียน
เพดานเพดานเพดาน
เพดานอ่ะมันมีลูกศรอยู่พี่ดูอันนี้บอกว่าพี่ตุ๋ยลูกศรนี่คืออะไรอีนี่จินตนาการไปว่าเป็นที่อยู่ของผีเป็นเหมือน
เพดาน
<laughs> จินตนาการไปเยอะมากน่าเสีย
โรงแรม
เพดานหรือเหนือประตู
เพดานครับ
เพดานนะคะมีลูกศร
จะมีลูกศรคือเขาจะหันหน้าไปสำหรับทิศที่จะละหมาด
ใช่นี่เห็นมันฉลาด
อ๋อ เขาทำไว้ให้ใช่ไหม
ไอ้นี่จินตนาการ
จะได้หันไปถูกทิศไงครับ
ใช่นี่จินตนาการว่าเป็นที่อยู่ของผีเป็น
สำหรับมุสลิม เราไม่รู้ใช่ไหมเห็นลูกศรอยู่บนเพดานแล้วงง
ใช่กลัวลูกศรชี้ว่าอย่าไปตรงนั้นนะ
ใช่เป็น
ตรงนั้นมีผีอย่าไปนะ นอนไม่ได้เลยทั้งคืน
นอนไม่ได้ ไม่ใช่ตี 2ด้วยวันนั้นน่ะ
นอนไม่ได้
กว่าจะฟันธงว่าไอ้ลูกศรนั้นน่ะคืออะไรอ่ะ
เครียดก็เครียด
ต้องโทรมาถามต๊อดน่ะถึงจะนอนหลับ
และอย่างที่บอกครับว่ารุ่งเช้าไม่ใช่วันหยุดเพราะจะต้องออกเดินทางกันต่อและที่สำคัญวันที่3เป็นวันที่คุณอ้น
จ้ะ
พูดไม่ได้
โอ้โห
จะไหวไหม
ไม่มีผล